สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูอัปเดตเซิร์ฟจีนนะครับ ว่าจะอัปเดตแตกต่างกับเซิร์ฟไทยเท่าไหร่ ตอนนี้เซิร์ฟไทยก็ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ พอเปิดปุ๊บก็จะเป็นลูกแก้ว Death Note แต่ของเซิร์ฟจีน ลูกแก้วตอนนี้มันจะเป็นลูกแก้วที่เข้าไทยแทนลูกแก้วโคนันนะครับ ช่วงนั้นเซิร์ฟจีนในซีซั่นนั้นเป็นลูกแก้วโคนันเข้า ส่วนเซิร์ฟไทยเป็นลูกแก้วนี้ มันมาสลับกันครับ ก็แสดงว่า Death Note อาจจะไม่เข้าจีน ถ้าดูไม่ผิดนะครับ จะมีการเอาแมรี่กลับมาขายแล้วก็ท่าทางต่างๆครับ พร้อมกับสิ่งนี้ครับ เป็นเหมือนเอาเกลือม่วงมาสุ่มของครับ ผมจะลองสุ่มให้ดูสักหน่อยนะครับ นี่ครับ สุ่ม10รอบก็ใช้350สุ่ม1รอบใช้45ลองสุ่มนะครับ มาลองสุ่มสักทีหนึ่งว่ามันจะคุ้มไหมครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมผมว่าสำหรับผมผมคุ้มอยู่นะครับ เพราะผมไม่ค่อยมีตัวในเซิร์ฟจีนก็คุ้มหน่อย แต่ที่ดูว่าใครไม่มีตัวมาสุ่มสัก10รอบก็เรียกบัตรเช่ามาไว้เล่นกันได้แบบง่ายๆนะครับ อัปเดตเซิร์ฟจีนมันก็จะมีราวๆนี้